อันนี้กี่บาทครับเนี่ย
สี่ไข่ อยู่ที่450ค่ะ
อ๋อนี่450 บาทนะ
ใช่จ้ะ
เขาเรียกว่ายำอะไรครับ
โอ้
สี่ไข่ค่ะ
ยำสี่ไข่
ยำสี่ไข่โอ้โห
ไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดาหมึกไข่จ้ะยำแซลมอน ของใครอ่ะ ยำปลาแซลมอนใส่อะไรคะ
ใส่มะม่วงข้าวโพดไหลบัวครับ
ตักรวมหมดเลยใช่ไหม
ใส่หมดเลยเนาะ ใส่หมดเลย
ไม่ล้าเนาะ ไม่ล้านะลูก
ลูกค้านั่งรอนะ นั่งรอหลังร้านเลย อันนี้
เราไหวกับป้าแซม
อันนี้ออเดอร์นะครับเห็นไหมฮะโอ้โห
รอนะ ปุ๊กเอ้ยโทรหาพี่นุ่มเร็ว พี่นุ่มอยู่ไหมคะ นี่เลยลูกเบอร์โทรเอาไปเลยลูก250เขียนราคาไว้ก่อนแล้วค่อยโทรเดี๋ยวตัวเองลืมเขียนราคาก่อนลูก ใช่
อันนี้มันแบบ take home เนาะกลับบ้าน
ของเราใช่ครับ เขาปล่อยให้ขายได้เพราะเป็นพื้นที่โล่ง
พี่นุ่มมายังลูก มันก็เลยไม่ค่อยน่ากลัวเหมือนสถานที่แบบเนาะ
อืม
มันก็กลายเป็นโอกาสของเราเพราะว่าคนมานั่ง
250จากคุณนุ่มมาด้านหลังพี่หนึ่งเลยค่ะลูก
กินไม่ได้
เพราะร้านปิด
ใช่ครับ
เราก็คุกไปเนาะ
ใช่เบิ้ลนั่นแหละ250จะเบิ้ลอีกเหรอ
ขายดีอยู่แล้วก็ขายไปอีก
250ไม่พอเหรอ
หน้ากล้องเลย
เห็นว่าน้ำยำฉ่ำๆเนาะ
โอ้โห อันนี้อะไรครับเนี่ย
จ้าแซลมอนพิเศษค่ะข้าวโพดไหลบัวจ้ะ
แซลมอนเนาะ โอ้ใส่ไหลบัวด้วย
ปลาร้าด้วยนัวๆฉ่ำๆได้ค่ะอันนี้พิเศษแซลมอน250โอเค
อืม
แต่ถ้าเราจะเพิ่ม3ชิ้นก็350พี่หนึ่งจะเพิ่มอย่างละ100
วันหนึ่งใช้แซลมอนกิโลครับ
ประมาณ1ตัวค่ะ
โอ้โหตัวกิโลครับ
เอาแค่วัน1ตัวพอเพราะเรามีหลากหลาย
ตัวกิโลฮะ
หนึ่งตัวกิโลอ่ะ
ตัวหนึ่งก็ประมาณ 4-5 โลค่ะบางใหญ่มากก็6โล
โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยนะ
ชื่อคุณอะไรคะ คุณพีนแจ้งชื่อไปแล้วใช่ไหม ใช่ก็คือประมาณนี้แหละ
ยำปลาแซลมอนกับยำแซ่บแซลมอนอ่ะ
ลาบกับไม่ลาบ
ลาบกับไม่ลาบ ถ้าแซ่บแซลมอน
ธรรมดาถ้าแซ่บก็คือลาบ ใส่ข้าวคั่วค่ะ
อืม
หนูอยากกินธรรมดาหรือเป็นลาบล่ะ ว่ารสชาติมันก็จะมีแบบหวานมากหวานน้อยก็คือใช้สายตา
อืม
เราก็จะมีสูตรในการตักของเราแหละ
เพราะว่าดูแล้วยำด้วยความมั่นใจมากเลยไม่มีการชิมไม่มีการอะไรเลย
ไม่ชิม
ชิมไม่ไหวฮะ
ชิมทุกหม้อก็ไม่ไหวเนาะ
แล้วก็เร็วมากชำนาญ
อะไรลูก
ถามอ๋อร้านสด
ส่งค่ะลูกส่งทางออนไลน์นะ
เที่ยวไปเลยถามอะไร
ได้ก็ทักแชทเข้าไปก็ได้ทักสแตมเข้าไปเลยเดี๋ยวพี่หนึ่งเข้าไปตอบ แต่หนูพร้อมจะสั่งเมื่อไหร่ก็แล้วแต่หนูทักมาหาก่อนก็ได้ลูกเดี๋ยวพี่หนึ่งส่งเมนูไปให้
อันนี้เรียกอะไร
อันนี้แซลมอนหมึกไข่ค่ะ
แซลมอนหมึกไข่เนาะ กี่บาทครับ
อันนี้250ค่ะ
250 บาทเนาะ
ไอ้ลูกยำประกอบมะม่วงด้วย ป้าแซมไปนั่งก่อนไหมป้าแซม เดี๋ยวกระดูกกระเดี่ยวไม่เหลือหรอ เรายังต้องพักเลย มันตัวละ35 บาทปะโอ หอยแครง ก็คือพี่หนึ่งอาจจะแยกน้ำให้หมดแหละวัตถุดิบไปถึงหนูก็ไปละเลงเองได้แต่ถ้าเป็นสดอย่างกุ้งปูม้าเนี่ยพี่หนึ่งต้องดองน้ำยำไปเพื่อให้มันสดเหมือนปูดองแหละ สั่งร้านไม่ลาได้มาเหมือนกันสั่งเหมือนหน้าร้านเลยหนูเขียนมาให้ละเอียดอย่างเดียวไม่ละเอียดเดี๋ยวเจ๊ก็ซักหนูอยู่ดี แต่พี่หนึ่งทำส่งอาทิตย์ละ1 ครั้ง ก็คือหนูดิวมาได้เลยเนี่ยคืออาทิตย์นี้ถ้ามันเกินก็คือต้องรออาทิตย์หน้า แต่ว่าเรา confirm ไว้ก่อนได้เพราะมันเป็นทุกอาทิตย์อาทิตย์ละ35 30 35 คนเนี่ยพี่หนึ่งก็ rate ให้คุณแอนค่ะแอนอยู่ไหมคะแพง
มาช่วย
ไม่ลาสักเมนูเลยใช่ไหม
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับ
รอบหน้ามาบอกเลย3 ชิ้น ไม่ต้องไปเขียนว่าพิเศษนะเขียน3 ชิ้น
เจ๊หนึ่งหอยนี่ลวกมาแล้วหรือยังครับ
ลวกเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทุกอย่างพร้อมยำ
ทุกอย่างพร้อมยำอย่างเดียว
ก็คือเราไม่ทำหน้าร้านแล้วไม่มีลวกหน้าร้านแล้ว
ฮะ
คือปูอะไรเงี้ยถ้าลูกค้าจะเอาก็คือต้องสั่งล่วงหน้าค่ะปูสุกต้องโทรมาก่อน1 วัน confirm
พื้นที่ไม่สะดวกเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะเราเน้นกลับบ้านไงเราไม่เน้นแบบลวกยำอะไรเงี้ยค่ะ
ก็เปียเหรอ ยังไม่ได้
4 บิน ประมาณนั้นนะ4 บิน จาก4 บินแล้ว ไป รอไหวไหมคะคุณแม่รอไหวไหม มานั่งก่อนก็ได้นะ อันนี้ต้องตั้งใจมาแน่ๆเลยที่จะรอเนี่ย ถ้าบางท่านจะไม่รอแล้ว ยืนนานฉันจะเกลียดกิฟเธอมากเลย
อืม
สวยเกินหน้าเกินตา ใส่ชื่ออะไรไว้เนี่ย
ทำ
หญิงนะ หืม หมึกไข่กุ้งสุก
พี่แอนเหรอ
อ่าถ้วยหนึ่งใช้กุ้งกี่ตัว
ถ้าก็มันแล้วแต่ชุดอะค่ะ
อ๋อชุดเล็กชุดใหญ่ใช่ไหม
ก็ประมาณ5ตัวนี้แหละคือหลัก4-5ค่ะประมาณ4-5ถ้ามันเป็นยำรวมผสมอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะใส่ประมาณ4เพิ่มหอยอะไรเงี้ยค่ะใช่หลักๆแต่ถ้ารวมพิเศษก็จะใส่5ค่ะ
เพราะมันหลากหลายใช่ไหม
ไม่ให้ลูกค้าขาดทุนแล้วแม่ค้าก็ขาดทุนอย่างเงี้ยเอา
อืม
เพราะมีหลายท่านเหมือนกันบางทีดูเอ๊ะทำไมบางคลิปใส่เท่านี้บางคลิปใส่เท่านี้ มันก็แล้วแต่เนาะต้องอยู่หน้างานเพราะหน้างานคือเราเป็นคนทำไง
โอ้โหหมึกตัวใหญ่มากเลยนะหมึกไข่ทั้งนั้นเลย
มีใหญ่กว่านี้นะบางวันมีไซส์200 250นะคะ
เออ ไปเลือกเองเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ไปตลาดทุกวันเหรอครับ
ทุกวัน
โอ้โห
สดทุกอย่าง
มันต้องคัดไงเพราะปลาหมึกเราต้องใช้ตัวเท่ากัน
อืม
เดี๋ยวราคามันแตกต่างนะกระโดดไป
เรารู้ว่าใช่คือเรา fix มาแล้วว่าไซส์เนี้ยต้องใช้150แล้วก็ fix ราคาตามเนี้ยค่ะ
อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยชุดนี้
ถ้าเป็นก็คือหมึกไข่นะคะอยู่ที่ 150 บาทเพิ่มกุ้ง50
อันนี้ยำหมึกไข่นะ
บาทก็จะเป็น200 บาทค่ะ
อ๋อเพิ่มกุ้งก็200
กินจุกเลยนะเนี่ย
เมนูเพิ่มเนี่ยคือเราจะยึดหลักก็คือเอาเป็นราคาสูงเพิ่มตั้งหน้าแล้วก็เพิ่มราคาหลักก็คือตัววัตถุดิบค่ะ
อืม
ไม่แต่กินจุกอะนะมันเต็มถ้วย
ใช่ค่ะ
<chuckles>
กระถ้วยนี้แหละลึกอะค่ะ1 จานเปค่ะ ที่ จดได้ยังประมาณ1 ชั่วโมงค่ะพี่หนึ่งบอกเลยถ้ารอได้หนูต้องจดค่ะ รอไหวไหมลูก กำหนด
มาจดไว้เลย
ใช่ ถ้ายังเดินเที่ยวอยู่จดทิ้งไว้ก่อนได้อย่ารอให้หมดเพราะหน้าร้านมันไม่หมดเรื่อยๆหรอกค่ะบิลมันจะรันไปเรื่อยถ้าเกิดมาแล้วยังไม่ได้เรา cancel ได้200กับ80 280ค่ะ คุณไฮอันนี้เปิ้ลรับโทรศัพท์ใช่ไหมไลน์มีเปิ้ลนะ แซลมอนนะ
ใช่แล้วจะเขาจัวเปล่า
ต้องแยกน้ำแล้วงั้นนะ ยบยังไม่มาเลยอ่ะ ลาข้าวโพด
หมดก่อนร้านปิดไหมครับเนี่ย
ก็ประมาณ3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งบางทีเหลือนิดๆหน่อยๆมีอะไรก็ยำถ้าใครอยากกินนะ
อ๋อ
ก็คือแบบไม่แบบลูกค้าแบบไม่ได้ fix อะไรนั่นคืออะไรก็ได้ขอให้ได้กินยำอะไรเงี้ยค่ะ
<chuckles> ขอให้ได้กินฝีมือเจ๊หนึ่งก็โอเคแล้ว
คืออะไรก็ได้แล้วเวลานั้น
มีเคล็ดลับอะไรเนี่ยลูกค้าติดตึมเลย
สดเน้นใหญ่ค่ะ
สดเน้นใหญ่
สดเน้นใหญ่ใหญ่คืออะไร
ใช่ ใหญ่หมายถึงวัตถุดิบค่ะ
อ่า
<laughs>
<laughs>
แล้วก็จริงใจเลยคือเน้นทำใหม่แล้วเราก็จะใช้
จ้า เห็นเคยเดินผ่าน2 ทุ่ม 3 ทุ่มยังยิ้มหวาน
ก่อน
ไม่มีเหน็ดเหนื่อยเลยเนาะ
เหนื่อยแหละแต่มันก็ต้องซ่อนไว้
<chuckles> ลูกค้าเยอะขนาดนี้ไม่เหนื่อยหรอก
อันนี้หนูรอจวบนะ รอพี่จวบมาเอา200เนี่ยบินเนี้ยลูก อันนี้จะเป็นแบบว่าระบบส่งของประจวบอะค่ะจวบค่ะ
อืม
ก็เหมือนคล้ายๆ LINE MAN เนาะ
อ๋อเราส่งให้เขาใช่ไหมเราไปเก็บเงินปลายทางใช่ไหม
เดี๋ยวเขามารับเองเดี๋ยวเขามารับเองเดี๋ยวเขาไปเก็บเงินปลายทางเอง เรามีหน้าที่ทำอย่างเดียว
ร้านนี้เขามี
เขาโทรมาเหรอ
รับส่งด้วย
ก็คือจวบจะมาเองลูกค้าจะติดต่อกับจวบเองจวบก็จะมาส่งเรา
อ๋อ แล้วเอาอเดอร์มาให้
ใช่รับออเดอร์มาให้ ก็เสียตามระยะทางเหมือนในกรุงเทพนะคะ
อืม
เหมือนแต่ไม่เหมือน foodpanda นะ foodpanda เราไม่ได้เข้าเพราะเราต้องบวกลูกค้าเพิ่มเนี้ยอีก32 บาท
อันนี้ไม่ต้องบวกใช่ไหม
คง
ใช่เราไม่ได้บวกค่ะ หนูจดได้ไหมลูกอะไรนะแม่ รอไหวปะล่ะหนูรอไหวปะ ถามแม่รอเปล่า
สงสัยจังมีหม้อหลายใบอ่ะ
อ่ะลูกอ่ะ มันมีปลาร้าไม่ล้าแล้วก็ข้าวคั่วค่ะที่เราทำเป็น
แล้วเจ๊รู้ได้ไงว่าอันไหนล้าไม่ล้า
อืม
ดูสีอ่ะให้ดู
จำ อืม ไหนดูสิเห็นไหม
สีล้ามันจะเข้มนิดนึง
เออ
เจ๊เขาดูจากสี
สี่ไข่คุณพินค่ะ
ไม่บอกแม่ซื้อ
สี่ไข่พี่หนึ่งดูก่อน สี่ไข่หนึ่งไข่เนาะ ปลาร้าไม่ล้า ไม่ล้าเนาะเผ็ดปกตินะคะ
เห็นมียำ5ไข่6ไข่คืออะไรครับเจ๊
ก็นี่แหละคือไข่ตามที่เขียนเลย
เหรอเอามารวมกัน
ใช่ค่ะ น้องกล่องใหญ่ลูกเร็ว
สี่ไข่ลูก ใส่เลย หนึ่งเบิ้ลไปเอาน้ำโบราณหนึ่งเอาน้ำอะไรบ้างตาสีครับ
ปวดท้อง มันยังไงก็ไม่รู้ท้อง
ทอนด้วยนะ กี่บาท
กี่ชุดคะช้อนกี่ชุดจ๊ะ
ก็แบงค์พันเก็บไว้ก่อนเดี๋ยว สี่ชุดค่ะ ไม่รู้นะ
บางอย่างก็ไม่ต้องพูดให้น้อยก็ได้
ไข่ก็
ไหลวันละ8 โลค่ะขั้นประมาณนี้ค่ะ8
อืม
โล
ไข่ไหล
ถ้าช่วงเทศกาลแบบไม่ใช่โควิดนะก็10 โลข้าวโพดนั่นไม่ต้องพูดถึงค่ะเป็นเมนูหลักอยู่แล้วประมาณ 25 โลถึง30
เขา เออใช้เยอะเนาะ
โล
โอ้โห
ค่ะ
ขอแบงค์พัน
เออ
ไป2 ใบก็ได้ลูก
แสดงว่ามีคนเตรียมวัตถุดิบให้ที่บ้าน
ทำเองค่ะ2 คนนี้แหละค่ะ
เก่งนะ ของเยอะมาก
อันนี้ชามใหญ่มากเลยนะ
ได้
อันนี้กี่บาทครับเนี่ย
สี่ไข่ อยู่ที่450ค่ะ
อ๋อ นี่450 บาทนะ
ใช่จ้ะ
เขาเรียกว่ายำอะไรครับ
โอ้
สี่ไข่ค่ะ
ยำสี่ไข่
ยำสี่ไข่ โอ้โห
ไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดาหมึกไข่จ้ะคุณหญิงค่ะคุณหญิง อย่างเดียวเหรอลูกไม่ล้านะ ล้า
โอ้โห อันนี้กำลังยำอะไรครับเนี่ย
ปูม้าค่ะปูม้ามะม่วง
ปูม้านะครับ โอ้
ปูม้านี่ต้องแช่อะไรก่อนนะครับ
ไม่ได้แช่ค่ะเรายำสดเลย แต่เน้นปูสดนะ มันจะได้ไม่มีกลิ่นคาวค่ะเราล้างน้ำสะอาดอย่างเดียว
ไม่ใช่ล้างน้ำโซดาไม่ต้องล้างน้ำอะไร
ไม่ใช่ค่ะ
ล้างน้ำเปล่าอย่างเดียว อ๋อ
ขอให้ยำถึงเครื่องอย่างเดียวค่ะปูไม่คาวแน่นอนถึงพอดีเลยใครเอ่ยใช่ไหมอ่ะ โทรมาสั่งอะไร โอ้ยยังไม่ถึงเลย ใช่ยังไม่ถึงเลย เจไม่ได้โกหกเลยนะ
อ๋อ เขาเอาร้านฝั่งอันนี้เพราะว่าเขาจะหาอัศจรรย์ให้คนนั่งเนาะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ น่าจะใกล้แล้วแหละ นั่งเลยงั้นอ่ะ
อ่า
คือพ่อไปไหนอ่ะ
ยำปูม้านี่เท่าไหร่ครับ
150 บาทค่ะสตาร์ทที่150 บาทมีหลายไซส์ค่ะมี3ไซส์
อืม
กระป๋องนี่มีกี่ไซส์ครับเนี่ย
1 2 3ทั้งหมด5ไซส์
5ไซส์5 ราคา
ต้องนับก่อน1 2 3 4 5มีค่ะ ของจวบลูกมาแล้วลูก200ครับ ฟิล
อันนี้ออเดอร์จาก Delivery นะครับ Delivery นี่มีทุกวันเปล่ะครับเนี่ย
150 นะลูก
มาทุกวันเปล่ะครับ
ของพี่นีโทรได้เลยนะลูกพี่นีมีเบอร์นะ มะม่วงประกอบไข่แดง
อืม
คุณอะไรนะ ใช่ค่ะ จะอ่านแล้วกลัวผิด200ลูกเขาสั่งแค่กุ้งกับแซลมอน
แม่นี่ของใครอะประกอบ
ประกอบนี่ของเมนูนี้ลูก
ยำปูม้า150แม่
ได้150โทรได้เลยลูกของพี่นีเดี๋ยวพี่นีมา
ประมาณ50
อันนี้ไข่นะ
ไข่เค็ม
ไข่เค็ม
ไข่แดงเค็มแล้วก็ไข่เยี่ยวม้าเค็ม
อืม
เอาลูก100ค่ะรับเลย คุณแม่ได้แล้วนะกุ้งสดผลไม้รวมปลาร้าเนาะ กุ้งสด จ้าสักครู่นะจ๊ะใส่เบอร์โทรใส่ชื่อให้พี่หนึ่งหน่อยนะ
เก็บไปตัวเลยครับถ้าเสร็จแล้วผมได้โทร
จ้าจะเผื่อเสร็จก่อนพี่หนึ่งได้โทรตามก่อนเผื่อเสร็จก่อนเวลาหนูเดินอ่ะ ใส่เบอร์โทรให้ด้วย
ได้ไปเดินได้อย่างสบายใจ
ถ้าไม่ใส่เบอร์โทรพี่หนึ่งไม่กล้าทำนะกลัว
อืม
จะได้เสร็จบางทีเสร็จเร็วเราจะได้โทรตามด้วยมันจะได้ไม่ช้าเผื่อเราจะเดินนาน
โอ้โห เจ๊หนึ่ง
สั่งไว้ยังจ๊ะ มาด้วยกันใช่ไหม ไม่มันก็จากประสบการณ์นะคะมันจะได้เร็วเวลาลูกค้าสั่งอะไรเงี้ยมันจะได้เร็วขึ้น
บางทีลูกค้าเดินเดินไปแล้วลืมกลับบ้านไปเลยมีไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่มีค่ะ เราก็ไปบ้านบางท่านก็บอกนะไปบ้านถ้าเสร็จแล้วให้โทรตามค่ะ
โอ้โหรอนานถึงนั้นไปบ้านก่อนให้กลับมา
บางท่านรอนานอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
วันหลังเอาเตียงผ้าใบมากางกันเลยข้างหลัง
ฟิวเอาน้ำไปเปลี่ยนให้แม่หน่อย
ฝนตกมีอุปสรรคไหมครับ
ก็ไม่มีนะถ้าลูกค้าจะมาส่วนมากถ้าเปิดแล้วก็ลูกค้าก็ได้อยู่นะคะ
อืม
อ๋อมันหุบได้
สาดไปทางตรงโคนนะลูกตรงโคนต้นไม้ ถ้าดูแล้วสนใจที่จะสั่งก็สามารถทัก Facebook เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากมาได้เลยค่ะ เราสามารถจัดส่งได้นะสั่งออนไลน์ได้
อ๋อเหรอครับ
มีจัดส่งช่องทางจากเราส่งกับ Inter Express ค่ะรถควบคุมความเย็น
มันไม่อืดเหรอ
อ๋อ
ไม่อืดค่ะเราแยกน้ำแยกเนื้อค่ะแยกวัตถุดิบ
เจ๊หนึ่งนี่ไฮโซนะส่งกับ
ไม่
Inter Express เลย เพราะว่าอินเตอร์นี่ไวมาก
จ้ะเต็มที่2 วันค่ะถ้าเป็นของสดเนาะ
อ๋อเหรอ
ไม่เกินนี้หรอกใส่กระปุกไป ใส่เป็นถุงกันน้ำเข้าทุกอย่าง
อ๋อ
อ๋อแล้วก็มีน้ำแข็งแห้ง
มาน้ำแข็งสดเลยดองสด
ค่า ค่าส่งกับค่า packing นี้
แล้วแต่สถานที่ค่ะให้ลูกค้าโทรมาคุยหรือว่าทักเฟซบุ๊กมาคุยได้เลย
อืม
ก็รับไม่เยอะค่ะตอน1 อาทิตย์เรามีส่งทุกอาทิตย์แล้วค่ะ อยู่เข้ามาถามได้ คุณแม่เปียจ้าได้แล้วค่ะ80 บาทจ้า ช้อนด้วยลูก คุณ ป้าแซมหมึกไข่ ไข่ปูเหรอ ข้าวโพดมะม่วงนะป้าแซมปลาร้าเด้อ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งฟิลรับบิลให้แม่หน่อยเร็ว
เราใช้เวลารอยำเจ๊หนึ่งเท่าไหร่นะ ประมาณเท่าไหร่นะเจ๊หนึ่ง
30 นาทีขึ้นแหละ
ชั่วโมงหนึ่ง 30 นาทีขึ้น
ฮะ
ประมาณนั้นแหละบางคนก็นานกว่านั้น
เออ 30ประมาณ45 นาที
ได้อยู่ 150ครับ เรียกน้ำให้เรียบร้อยรู้ว่าต้องเดินนานเดี๋ยวเจ๊ว่าจะโทรตามแล้วยังไม่มาแล้วก็เลย
แล้วเราก็ได้ยำมาเนี่ย อ่ะ
อันนี้ได้ยำมาหนึ่งอย่างนะครับ
เรียกน้ำ
อันนี้
ยำอะไรอ่ะ
โทรป่ะ
เจ๊หนึ่งอันนี้จะเรียกว่ายำอะไร
อันนี้หมึกไข่กุ้งสุกไข่ปูม้านึ่งค่ะ
กุ้งสุก
โอ้โหเดี๋ยว
อันนี้ 300 บาทกินจุกเลย
ใช่ค่ะเจ๊หนึ่งก็ฝากช่องด้วยนะคะเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะคะสามารถกดติดตามดูช่องเจ๊หนึ่งได้นะคะ Facebook ก็เจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก
ครับ
TikTok ก็เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากเหมือนกันค่ะ
โอเคครับขอบคุณเจ๊หนึ่งมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
สำหรับ ครับผมสำหรับทุกท่านที่ยังไม่เคยมาดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็มาได้นะครับที่ประจวบเปิดทุกวันนะครับยกเว้นวันจันทร์นะครับ
ใช่ ต้องบอกว่าอำเภอเมืองนะคะจังหวัดประจวบไม่ใช่หัวหินนะ
อยู่อำเภอเมืองนะครับ
ใช่ค่ะ
อย่าไปอำเภออื่นนะไปเจอเจ๊อื่น
ใช่ เจ๊อื่น
เปิดทุกวันนะครับตั้งแต่4
เจ๊ไหนก็ไม่รู้
โมงเย็นนะครับ ยกเว้นวันจันทร์นะครับ
ที่ถนนคนเดิน
ได้ค่ะอยู่ทุกวันจันทร์ค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็แค่นี้นะครับ
ทะเล
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
หายใจไม่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เจ๊สวัสดีครับ